ครับตอนนี้ก็มาเที่ยวที่ War Memorial นะครับ
Percy John Greenwood, aged twenty-four.
นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ นี่โรสแมรี่เต็มไปหมดเลย นะครับมีปืนใหญ่ เราก็รับใครมาหนึ่งคนนะครับ เห็นก็โบกอยู่ข้างทางนะครับ นี่ครับ
พอดียืนขายอยู่แถวเนี้ยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเหรอคะ ก็คิดเป็นคิดเป็นมูลค่าไม่ได้
ก็ อะไรฮะ
คุณจะ
ต่อได้ไหม
คุณจะจ่ายไหวเหรอคะ ตึกนี้ทั้งตึกอะค่ะ
มาถึง <laughs> เป็นลูกเป็นลูกไอ้ที่เขาเรียกอะไรพนักงานลูกที่เก็บงานในลูกลูกภารโรงเหรอ
<laughs> ไม่เธอเธอไม่ได้ดูละครเรื่องนี้เหรอ
เรื่องอะไร
ที่เจ้าหญิงริสา
ไม่เคยดู
อืม
อันนี้แม่ก็คือแม่นะครับอันนี้
อ่ะ
นี่ครับ
What happened?
I opened the top and it went.
พายไก่นะครับ ไทย green curry pie นะครับ ครับ แวะกลางทางกินที่นะครับ นี่ให้กินเนื้อกระต่ายก็ไม่ยอมกิน
มันน่ารักเกินที่จะกิน
มีเนื้อกระต่ายด้วยนะครับ อันนี้กิน hot chocolate กับ green curry นะครับ
อืม
นี่ครับ เราก็จะไป Perisher กันนะครับ
Yeah, I just turned the on.
สมาชิกนี่นั่งในรถ
So what information you wanna get?
ระหว่างทางจิงโจ้ตายเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านเราก็จะเป็นหมาตายนะครับ แต่ที่นี่จิงโจ้ตายเป็นเรื่องปกติมากครับ เต็มข้างทางหมดเลย ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ แต่ที่นี่ก็เริ่มนิยมเพื่อรณรงค์ให้กินเนื้อจิงโจ้นะครับ เพราะประชากรมันล้นแล้ว แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัว อะไรครับ
Not gonna call the rental uh, shop and see.
เขากำลังซีเรียสกันอยู่
จิ้งหรีด
ซีเรียสเรื่องอะไรนะฉันยังไม่รู้เรื่องเลย
Yeah,
แต่ที่นี่จิงโจ้
เปล่าเรื่อง chain ไงเพราะว่าถ้า
have to go back for that, won't we?
เกิดขึ้นไปมันต้องใช้ โซ่
Or oh, you mean after we
เย
นี่ครับสอ้งข้างทางนี่นะครับ snow ทั้งนั้นนะครับ หรือหิมะเอ้ยไม่ใช่หิมะนะครับ
หิโมะหิโมะ
นี่นะครับ
We go there then?
เต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ สี่ห้าองศานะครับ ลมโคตรเย็นเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ไว้ที่โรงแรมกะขึ้นมาดูก่อนพรุ่งนี้ค่อยมานะครับ คอดคอดแล้วนะครับ หนาวไหมครับ คุณ
หนาวมากค่ะ
แอบเสียงอีก โคตรหนาวกำลังลงมากัน เฮ้ยมือสั่นหนาว ลองถามราคาดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเล่นนะครับ ดูอันนั้นหนาวแบบว่าควักซื้อที่อุ่นหูไปที่เขาเรียกอะไรที่ครอบหูยี่สิบเหรียญแบบควักเงินง่ายมาก ปกติควักยากมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นนะครับ
ปกติกิน
แต่วันนี้หนาวมาก
ไม่ต้องบอกว่าปกติกินข้าวยี่สิบดอลไม่จ่ายแต่เพื่อความงามต้องจ่าย
เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ หนาวเวอร์แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเล่น snow ให้นี่นะครับ สกีนะครับ แต่จะเข้าคลาสนิดหนึ่ง หนาวเวอร์ หนาวมาก ตอนนี้สององศาแต่ลมโคตรเย็นเลย นี่
So tomorrow you will experience
เปปเปอโรนีนะครับ
first day skiing.
อืม
Reminds me of my first day diving.
สาวน้อย สาวใหญ่ กิน lamb นะครับ
So we do the swimming pool, maybe do all these strange things.
อันนี้ คุณแม่กิน ปลานะครับ แม่อยากจะลา
ไก่
เอาไก่อะ
Yeah, you have to.
So when you want to stop, then just tell
But it's your body, it's not your, you see, I mean, you will do that for sure at the beginning. You see, the, the beginners, they have their ass at the back.
อือฮึ
They have their legs and their ass at the back, and they put their
อ่าฮะ
upper body. That doesn't work. It's you, your entire body
อือฮึ
that should lean forward.
It to be like this.
You know, your, your, your leg inside the shoe
Mm.
should push, push the inside of the shoe.
So maybe
You see what I mean?
Mm.
If your leg is like this,
why don't we
Mm.
then you will go down. So it's the leg actually.
ไม่เพราะฉัน ดูเรื่องไอ้เนี่ย The Eagle
Well, that
คือเป็น
ให้เขาสอนเลย
stops you. That that
หนังเนี่ย
ให้เขาสอนเลย
slows you down.
Yeah, that gives you,
เราไม่ต้องไปเสียตังค์
มันเป็นมันเป็นหนังเกี่ยวกับ
Back.
that you can, you can direct your skis.
ว่าคนเนี้ยเขาไปแข่งโอลิมปิกฤดูหนาวแล้วเขาได้ที่หนึ่ง
Because what happens if you are, if you are backwards, you know, the skis
คือมันจะสอนเรื่องคือคือเรา ดูจากในหนังนั่นแหละว่าต้อง หาตัวให้เองให้ต่ำที่สุด
go up, you put the weight on the
โน้มไปข้างหน้าให้ได้เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเออ
back of the skis, so the, um, the front part of the ski will go up, and then
แล้วฉันไม่ร่วง
Yeah. Mm.
you can't,
So why don't we take lesson from you so we don't need to pay them?
because I'm not a teacher, and uh, you know.
No certificate อ่ะ
อร่อยไหมเงียบเลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ค่อยถูกปากคุณนายนะครับ คุณนายลิ้นไม่ใช่ลิ้นจระเข้คุณนายลิ้นแบบว่า
ลืมเทพ
ลิ้นเทพ
ปกติอาหารที่พวกเราทำเป็นรสชาติมันจะเข้มข้นกว่านี้
And when one day you will be an advanced skier.
And a flourless chocolate cake.
Flour chocolate.
And five spoons.
And
All on a diet. Thank you very much.
What is that forget us?
อันนี้ Canberra นะครับ
Who starts?
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนชีสเค้กปกติกับไอศครีมนะครับ
Winston.
ราสเบอร์รี่
No. Lady first.
Hello. What's your name, darling?
Akira Jane.
Akira Chen.
Wow.
How are you? How are you?
<laughs>
How old are you?
We are, we are from Thailand.
Thailand. Thailand.
Yes.
Oh wow. Yeah, okay.
น่ารักไหม so cute.
Say hi.
Cool.
Yeah. I look at your jackets and pants. It's
เด็กน่ารัก มาก
colorful and make you look so cute.
They actually came from England.
But it looks so cute.
Yeah, they do. Yeah,
อันนี้เป็นแม่นะครับ
they do. When they're watching it, I
Look like a doll.
Um,
We
Split the bill
yeah.
fifty-five ways.
So are you just out on holidays from Thailand?